โอเค เอา กว่าจะเสร็จครับผมตอนนี้เป็นปั๊ม2 นิ้วนะครับ 1,100 วัตต์ หย่อนลงลึกที่ 5 เส้นครับ 20 เมตร วันนี้ก็10 เมตร มาดูตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2โมงนะครับ
บุญน้ำตาผมเนาะ
มาที่1,090 วัตต์ ที่ 3,000 รอบ ที่ 152 โวลต์ 7.4 แอมป์ครับ ตอนนี้ 400 วัตต์ 4อนุกรมกัน 4 แผงครับ 4 แผงครับ ไปดูน้ำกัน
กินเจ้ากินมาแล้วบ่
ตามท่อตามท่อ
เปิดได้บ่ได้เปิดได้หรอ
ตามท่อตามท่อไป
เอาบ่
โอเคนะไหลเต็มท่อนะครับ เดี๋ยวเชี่ยน้ำไหลเต็มท่อไหมเร็วๆ <laughs> เอาเล่นเลยเล่นน้ำเร็วเร็ว เล่นน้ำเร็ว เร็วเร็ว มาเล่นน้ำเร็ว โอเค ก็ โอเค ไหลแรงครับไหลแรง โอเค โอเคส่งงานเรียบร้อยครับพอใจไหมพ่อ ระดับซ้ำเนี่ย ซ้ำกับเครื่องสูบปะ
โอ้ยทำกับเครื่องสูบ
โอเคบัดทีนี้เขาบ่ต้องมาเสียค่าน้ำมูกน้ำมันเด้อบ่เนี่ย บ่ต้องมานั่งเฝ้า แดดตื่นเช้ามามันก็ไหลยามมื้อแลงแดดเบิดมันก็ดับครับ ปล่อยมันเลยหาตะหมองกักเก็บน้ำให้มัน ไอ้ตัวนี้จะได้อยู่ประมาณจัก
ว่าเอาอันเขาปิดหม่องใดมันวะนี่
มีสวิตช์ปิดอยู่ครับ
นี่